ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสรศรีงามนะคะท่านเป็นอาจารย์ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติค่ะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวกันของชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องดาวพฤหัสไปแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะได้รับฟังรับทราบเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะเรามาฟังกิจกรรมดีๆจากสมาคมโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะท่านก็มีดำริใน กิจกรรมพิเศษนะคะ ความรู้สู่ประชาชนนะคะท่านก็มอบความรู้เกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะโดยเริ่มที่สำนักงานใหญ่สำนักงานวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะมีด้วยกันสองวันนะคะเริ่มวันอาทิตย์นะคะเอ่อวัดทุกๆวันอาทิตย์นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะก็มีอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีนะคะโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะพร้อมกับคณาจารย์ผู้ช่วยอีกหลายท่านก็เชิญท่านที่สนใจนะคะสถานที่อบรมนะคะโรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดานะคะก็อยู่หลังพระพามหาเจษฎาบดินทร์นะคะอยู่ถนนราชดำเนินกลางนะคะตัดกับถนนมหาชัยนะคะก็ใครไปมาสะดวกก็เชิญนะคะส่วนอีกวันหนึ่งก็คือวันจันทร์นะคะทุกๆวันจันทร์นะคะอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะที่สำนักงานใหญ่นะคะอยู่ในวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะเป็นห้องแอร์นะคะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะอบรมทุกๆวันจันทร์นะคะที่สำนักงานใหญ่นะคะวัดราชนัดดารามนะคะแล้วก็ ถัดมานะคะอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีนะคะที่โครงการใหม่โครงการบางขุนนนท์นะคะอยู่สามแยกบางขุนนนท์นะคะเอ่อเลยสามแยกเข้าไปนะคะอยู่ที่ปากซอยสองวัดใหม่ยายแป้นนะคะตรงข้ามกับตลาด นะคะบางขุนนนท์เลยนะคะอบรมทุกวันพุธนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะฟรีนะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะแล้วเอ่อ ก็มีกิจกรรมฟรีอีกหลายกิจกรรมนะคะแล้วก็มี ศาสตร์พยากรณ์นะคะหลายๆศาสตร์ด้วยนะคะโดยที่โครงการใหม่เนี่ยนะคะท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนั่นก็เปิดบรรยายพิเศษฟรีนะคะทุกๆวันอังคารนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ก็มีบรรยายพิเศษพิเศษฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มีบรรยายในเรื่องของศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยนะคะ เลขศาสตร์การตั้งชื่อไพ่นะคะ หรือว่าสัตตะเลขนะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ สอบถามได้ทางสมาคมตามหมายเลขหน้าจอได้เลยนะคะ จบจากบรรยายพิเศษฟรีแล้วเนี่ยก็จะมีอบรมนะคะ โหราศาสตร์ ชะตาบ้านเมืองนะคะ โดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ทุกๆวันอังคารนะคะ ที่โครงการบางขุนนนท์ค่ะ ก็ยังมีโครงการนึงค่ะ ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ อยู่ข้างวัดสมนัสนะคะ ใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะ เลียบคลองผดุงกรุงเกษม ก็จัดกิจกรรมนะคะ ท่านอาจารย์ มีดำริจัดกิจกรรมพิเศษฟรีนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ ถึง สิบห้านาฬิกา ก็มีบรรยายพิเศษฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ บรรยายพิเศษฟรีนะคะ มีหลายศาสตร์หลายสาขานะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจในเรื่องของการที่จะไปรับฟังนะคะ สนใจศาสตร์ไหนก็สอบถามได้ทางสมาคมได้เลยนะคะ ที่เบอร์หมายเลขหน้าจอนะคะ จบจากบรรยายพิเศษฟรีเนี่ย ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญเนี่ยก็มีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองต่อนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ โหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองก็มาในเรื่องของ การเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมนะคะ การเงินนะคะ แล้วก็การคลังนะคะ สาธารณสุขการแพทย์นะคะ ก็มีหลายอย่างในเรื่องของเอ่อ ชะตาบ้านเมืองนะคะ ท่านก็มาให้ความรู้นะคะ ก็สนใจในเรื่องของ เอ่อสังคมใหญ่ๆ หรือว่าโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองก็เชิญรับการอบรมได้นะคะ ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ กิจกรรมวันนักโหราศาสตร์นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่สามแล้วนะคะ เป็นดำริของท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดนะคะสรรเสริญนะคะ โหรเอกของโลก ศาสดาเอกของโลกนะคะ ก็จัดงานวันนักโหราศาสตร์ขึ้นนะคะ โดยช่วงเช้าเนี่ยจะมีพิธีครอบครูนะคะ ไหว้ครูนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเสวนาการสรรเสริญนะคะ โหรเอกนะคะ หรือว่ากิจกรรมในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็เชิญท่านที่มีชื่อเสียงหลายท่านด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายจะมีพิธีมอบวุฒิบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาในสาขาต่างๆ เพื่อเป็นเอ่อเกียรติเป็นความภาคภูมิใจว่าได้จบจากสถาบันโหราศาสตร์นานาชาติในสาขาศาสตร์ต่างๆนะคะ ก็เชิญท่านอาจารย์หรือเอ่อลูกศิษย์หรือคนที่เอ่ออยากจะไปร่วมงานเชิญได้ทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าตกเย็นเนี่ยตอนเย็นเราจะมีในเรื่องของกินเลี้ยงนะคะ กินเลี้ยงแล้วก็โต๊ะจีนนะคะ แสดงความยินดีนะคะ ให้กับผู้สำเร็จการศึกษาแล้วก็ครูอาจารย์หลายๆท่านด้วยนะคะ สถานที่จัดงานนะคะก็ที่สวนเจ้าเชษฐ์นะคะ กองบัญชาการกำลังสำรองนะคะ อยู่ที่ สนามหลวงนะคะก็เชิญท่านที่สนใจและสำรองที่นั่งได้นะคะติดต่อได้นะคะจองบัตรได้ที่สมาคมนะคะทุกสาขานะคะตามหมายเลขหน้าจอค่ะ
ค่ะวันนักโหราศาสตร์นะคะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
นะคะก็มีวิทยากรดังๆหลายท่านนะคะเช่นท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะท่านอาจารย์ดร บุญเลิศไพลินนะคะฉายาท่านว่าโหรสวนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์อัตวิโรจน์ท่านอาจารย์ดรหัตวิโรจน์ศรีทุลานะคะท่านเป็นโหรดังเหมือนกันนะคะแล้วก็มีท่านอาจารย์วินัยท่านอาจารย์ดรวินัยอวยพรประเสริฐท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ
บุษรินปัตมาคมหลายๆท่านนะคะเป็นโหรที่มีชื่อเสียงในประเทศนี้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เราเจอกันนะคะแล้วเมื่อสักครู่นะคะ เอ่อเราคุยกัน ชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะเราคุยกันถึงเรื่องดาวพฤหัสบดีนะคะดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวครูนะคะเป็นดาวความรู้ดาวนักวิชาการดาวนักกฎหมายเขาบอกทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสดาวพฤหัสตรงนี้นะคะเป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่สี่นะคะแล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิภพที่เจ็ดนะคะฉะนั้น พันธุก็หมายถึงบ้านพี่น้องยวดยานพาหนะนะคะ และก็ปัตตนิก็หมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับตนุลักษ์ มาทับลัคนาเกิดนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์แอนนาท่านบอกว่าเมื่อมาทับตรงนี้นะคะได้เป็นกูมุตเกณฑ์แล้วก็ได้นระเอกเกณฑ์ด้วยนะคะและตรงนี้ยังได้ เป็นองค์เกณฑ์แล้วก็ยังได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะนระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกรเล่าธนุสัชชะพันธุเคราเอาปัตตนิเลลาภาตรงนี้ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีมามาทับลัคนาเป็นกุมุตเกณฑ์เป็นเกณฑ์ดอกบัวใหญ่นะคะท่านอาจารย์พิญโยท่านมักย้ำเสมอว่าดาวพฤหัสบดีเมื่อมาทับตรงตนุลักษณ์นะคะหรือทับลัคนาเกิดตรงนี้เป็นกุมุตเกณฑ์คือเกณฑ์ดอกบัวใหญ่เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ดอกบัวหอมเป็นดอกบัวที่ไว้ใช้ บูชาพระใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ถ้าอยู่ภพที่สี่นี่เป็นปทุมเกณฑ์แต่ตรงนี้เป็นโคมุตเกณฑ์ก็ดีนะคะก็บอกว่าตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแล้วก็จะมีการได้รับการยกย่องเนื่องจากพฤหัสตรงนี้เป็นดาวครูนะคะได้รับการยกย่องจากมหาบัณฑิตจากบัณฑิตได้รับการให้เกียรติยกย่องสนับสนุนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะแล้วก็ พฤหัสบดีตรงนี้นะคะที่มาทับ อาทิตย์กำเนิดเนี่ยพฤหัสบดีปีวทับระวิวันสิทธิโชคมหันตบูชาแล้วก็พฤหัสมาทับลัคนาพฤหัสดลจักรประทลักขณมีสุรโยธิบดี สุรโยธิบดีและพญาจุรภัยปีวสงขวราคจลาคณะไปบอบี้แมนดุจใจไขก็จะปิดกติครูนะคะฉะนั้นก็บอกว่าคนที่ไม่บวชนะคะก็ใครอยากจะบวชคนที่บวชก็ใครอยากสึกนะคะฉะนั้นก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าดาวพฤหัสมาทับลัคนาแต่ก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าตรงนี้เมื่อพฤหัสมาทับลัคนาเนี่ยตรงนี้บางถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกินีก็อาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะถ้าเป็นสีเป็นสีเป็นเดชเนี่ยก็โอเคให้คุณแต่ถ้าเป็นกาลกินีตรงนี้ ยังไงบ้างคะอาจารย์ ถ้าเป็น
ก็
ถ้าพฤหัสเป็นกาลกินีก็ให้ให้โทษตรงนี้ให้โทษ
ถ้าพฤหัสถ้าพฤหัสนะคะเราก็เอาทักษะนะคะทักษะก็คือเอ่อ
ค่ะ
ทักษิณาวัตรทักษะก็คือทักษะโลกธาตุนะคะหรือเรียกว่าทักษะกู้ธาตุนะคะเราก็จะได้จากวันเกิดของเจ้าชะตานะคะว่าเกิดวันไหนนะคะแล้วก็ตรวจเช็คดวงชะตาของท่านว่าพฤหัสที่จรมานะคะปีนี้พฤหัสเป็นอะไรนะคะก็มีบริวารอายุเดชสี มนตรีนะคะกาลกินีนะคะแล้วก็เป็นมูลระเพราะฉะนั้นจะเป็นแปดภูมิในทักในทักษะนะคะแต่ถ้าท่านอาจารย์วันบอกว่าถ้าพฤหัสบดีเป็นกาลกินีมาทับลักษณ์นะคะ
ก็ระมัดระวังสักหน่อย
ระมัดระวังนะคะแต่พฤหัสบดีเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ปกติถึงจะเป็นกาลกินีแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ
ค่ะ
ประพฤติตนอยู่ในกรอบอยู่ในรอยเนี่ยพฤหัสบดีท่านไม่ค่อยให้โทษใครนะคะ
ค่ะ
แค่ดีท่านก็ไม่
ก็จะยกเว้นค่ะ
ท่านก็ไม่ช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ถือว่าอย่างอย่างร้ายแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ช่วยเหลือคือไม่ส่งเสริมแล้วไม่สนับสนุนในเรื่องของ
เฉยๆค่ะ ค่ะ การทำไม่ดี
เอ่อ การการที่คุณจะทำอะไรเนี่ยพฤหัสเขาเรียกว่าเป็นองค์ประธานหรือฝ่ายเขาเรียกว่าเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาเพราะฉะนั้นเมื่อเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาแล้วไม่ส่งเสริมเนี่ยถือว่าให้โทษแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสบดีเป็นกาลกินีท่านไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหายคือแบบไม่ต้องกลัวจะเสียชีวิตหรืออะไรถ้าเราไม่ได้ประพฤติผิดนะคะไม่ได้ถึงโทษแก่ชีวิตเพียงแต่ว่าท่านไม่ได้สนับสนุนว่าเออเรากำลังจะประสบความโชคดีนะเรากำลังจะสำเร็จนะเพียงแต่ว่าปีนี้นะคะท่านก็บอกว่าเออเหนื่อยไปเถอะทำไปเถอะทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาฉันอารมณ์ดีหรือว่าสติปัญญาหรือว่าฉันอยากจะช่วยเดี๋ยวฉันจะเออเธอก็จะได้ในสิ่งที่เธอลงทุนลงแรงไปนะคะเพราะยังไงสาพฤหัสบดีเนี่ยเป็นกาลกินียังไม่ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ทำร้ายดวงชะตาเพราะว่านะคะ
ค่ะ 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 อ่าใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยพฤหัสบดีเนี่ยกุมลัคนากุมพระอาทิตย์กำเนิดนะคะแล้วก็ยังมีพระจันทร์มาร่วมด้วยนะคะพระจันทร์ที่มาร่วมด้วยเนี่ยถือว่าพฤหัสบดีเป็นธาตุดินในโลกธาตุนะคะแล้วก็ราศีกันเป็นราศีธาตุดินนะคะพระจันทร์ก็เป็นราศีธาตุดินในโลกธาตุถือว่าพฤหัสจันทร์เนี่ยเป็นคู่อาศีติธาตุของคนราศีกันตอนนี้นะคะเพราะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังมีดาวที่ช่วยกันช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมพระจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะเป็นเจ้าเรือนที่สิบเอ็ดนะคะได้มาตรฐานเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง พระฤหัสบดียังไม่ได้ให้คุณยังไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระจันทร์ไปก่อน ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ แล้วอยู่กับพระจันทร์ได้คู่อสิติธาตุท่านก็อาจจะได้ลาภผลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอาหารการกินเรื่องเรื่องของผู้หญิงให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะพฤหัสที่เป็นโกมุตเกณฑ์ที่เป็นองค์เกณฑ์นะคะ แล้วก็ได้มีพระจันทร์มาช่วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะก็ก็บอกว่าได้คู่อสีติธาตุคำว่าคู่อสีติธาตุยังไงนะคะ
ค่ะ
ช้าๆได้พระเล่มงามนะคะ เมื่อพฤหัสท่านช่วยแล้ว สิ่งที่คุณลง
ค่ะ ค่ะก็บอกค่ะ
ลงมือลงทุนลงแรงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุ
ค่ะ
คุณก็ไอ้ที่ลงทุนลงแรงเหนื่อยยากมา คุณก็จะได้มีความสำเร็จนะคะ ได้เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยเรื่องหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินนะคะทรัพย์สินเงินทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ คุณก็จะได้คู่ครองมาดูแล ซึ่งตอนแรกอาจจะแบบเวียงวีนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ อาจจะมีปัญหาไม่ให้คุณแก้ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังส่งเสริมช่วยเหลือคุณ
อ่าก็ผ่านพ้นไปได้ดีค่ะเพราะดาวพฤหัสบดีตรงนี้นะคะบอกว่าดาวพฤหัสนี่จะเป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยนะคะเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายก็บอกว่าดาวพฤหัสเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะเจ็บพระเคราะห์จรมาหมายฆ่าฟันหากองค์ครูป้องกันมันขวัญหนีเพราะองค์ครูศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธีพวงไพรียกมาระอาใจหากองค์ครูท่านขุนฉุนพิโรธประกาศโทษลงทันพลันถักใสแม้นองค์อินศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรก็ไม่อาจจะช่วยต้องมวยมอนนะคะถ้าดาวพฤหัสให้โทษเนี่ยก็ก็สุดๆแล้วนะคะแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยจะคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะแก่ชาวราศีกันและลัคนาราศีกันและทุกๆราศีนะคะเพราะดาวพฤหัสนี่เป็นดาวผู้ใหญ่ดาวครูคือครูหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยส่วนมากก็จะให้ความเมตตาเอ็นดูแก่เด็กแก่ศิษย์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีตรงนี้นะคะเมื่อมาทับลัคนาเกิดหรือมาทับอาทิตย์กำเนิดก็จะให้คุณนะคะให้คุณมากกว่าให้โทษนะคะค่ะตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะมาฟังความเป็นมาเป็นไปของชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะเรามาพักกันสักครู่ก่อนนะคะ